อัปเดตคีย์บอร์ดรุ่นใหม่น่าซื้อเดือนพฤศจิกายนเข้าหน้าหนาวตัวสั่นไม่พอกระเป๋าตังค์ยังสั่นอีกต่างหาก เดือนนี้ของใหม่เยอะมากๆ มาได้ทันช่วง Commart พอดี เราไปดูอัปเดตกันค่ะว่ารุ่นใหม่ๆที่เข้าไทยมาเนี่ยจะน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน กดไลค์กดติดตามไปโดนป้ายยาพร้อมกันกับ FreshZ ได้เลย รุ่นที่ 1 Ajazz AK980 Max HE เปิดด้วย Hall Effect Keyboard ราคาเบาๆ เริ่มต้น 1,590 บาทสำหรับ Keycap ขาวล้วนดำล้วน และมีแบบเพิ่มสีสันนิดหน่อยอยู่ที่ 1,890 บาท ที่น่าสนใจคือตัวนี้เนี่ยเป็น Hall Effect ไซส์ใหญ่ราคาไม่ได้แพงเกินไป แล้วก็การใช้งานเนี่ยเพียงพอต่อการเล่นเกมแน่นอน แต่ว่าเฟซอะยังไม่ได้ลองจับของจริงนะเลยยังไม่แน่ใจว่า Rapid Trigger เนี่ยจะปรับได้ต่ำขนาดไหน ซึ่งอันเนี้ยเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลย สามารถลองไปเล่นของจริงในงาน Commart ได้ แล้วก็คิดว่าตัวเนี้ยเหมาะกับคนที่อยากลองคีย์บอร์ด Hall Effect มีใช้เล่นเกมบ้าง แล้วก็มีเน้นพิมพ์งานทั่วไปได้ด้วยในราคาที่ไม่แพงเกินไป ส่วนข้อควรรู้ตัวนี้นะคะ สเปคด้านของผล test Dead Zone เท่าที่ลองดูนะ อาจจะยังไม่ได้โหดเท่ากับแบรนด์ที่เน้นเรื่องคีย์บอร์ด Hall Effect โดยเฉพาะ แต่มันก็สามารถใช้งานเล่นเกมได้ แล้วถ้าหากซื้อไปแล้ว พวกโปรแกรมปรับแต่งต่างๆ สามารถทักไปขอกับทาง Gamer Lab หรือไม่ก็ซึนามิได้เลย โดยเขาจะเป็นแบบเว็บไซต์ปรับใช้งานได้ง่าย โดยนี่ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆของ Ajazz AK980 Max HE ไว้หากเฟซได้ลองจับของจริง จะมาทำคลิปรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ถ้าใครอยากลองเฟซแปะพิกัดไว้ให้ที่ YouTube Shopping Tag มุมซ้ายล่าง หรือว่าในคำอธิบายใต้คลิปเรียบร้อยค่ะ รุ่นที่ 2 AULA L99 คีย์บอร์ดที่มีหน้าจอโดดเด่นมาแต่ไกล เหมือนเอามือถือเครื่องนึงไปแปะไว้ที่คีย์บอร์ดเลยแหละ อันนี้ก็ฟีเจอร์แบบหวือหวาไปเลยนะ ราคา 3,590 บาท ตอนที่เฟซทำคลิปอยู่เนี่ยมันฮิตมากๆ จนของหมดไปแล้ว ถ้าเกิดใครอยากได้ก็รอกันสักนิดหนึ่งนะคะด้วยความน่าสนใจอ่ะมันก็อยู่ที่หน้าจออยู่แล้วเนาะ เป็นจอ IPS ขนาด 3.98 นิ้ว จอใหญ่ภาพสีสามารถจะ touch สัมผัสได้ delay ตอน touch ก็ไม่ได้เยอะมาก ส่วนใหญ่การใช้งานก็เน้นไว้ตั้งค่าพวก shortcut เอาไว้เข้าโปรแกรมเป็นเครื่องคิดเลข เป็นโซน numpad หรือจะเอาไว้ใส่ภาพไฟล์ GIF ภาพนิ่งก็ได้เหมือนกันนะ ถัดมาตัวโหมดการเชื่อมต่อรองรับเป็น tri-mode แบตเตอรี่ให้มา 8,000 มิลลิแอมโคตรจะโหด แต่ตอนใช้งานจริงจอน่าจะดูดแบตรัวๆ feeling การใช้งานตรงนี้ยังไม่ได้ลองจับของจริงนะคะ แต่คิดว่าแบรนด์ AULA ค่อนข้างจะไว้ใจได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็สวิตช์ที่ใช้เป็น AULA X กับ Huano ชื่อว่า Caramel Latte น้ำหนักการกดกำลังแบบหนึบๆมือไม่หนักไม่เบาเกินไปสายพิมพ์งานก็น่าจะชอบกัน มีการรองรับ Hot Swap เปลี่ยนสวิตช์ได้ด้วย โดยคีย์บอร์ดในแนวนี้เนี่ยเฟซเคยเห็นของแบรนด์ Ajazz มาก่อน แต่อันนั้นอะจะเป็น low profile ถ้าเทียบกันแล้วนะ รู้สึกว่ารุ่นนี้ AULA L99 ได้ฟีเจอร์เยอะกว่ามากๆ ดีไซน์ดูหวือหวากว่า keycap ตกแต่งมาให้เรียบร้อย ก็หากใครอยากดูรีวิวเต็มๆ ถ้าเกิดของเข้าไทยมาเพิ่ม เฟซจะไปจัดสักตัวมาทำรีวิวนะคะ กดติดตามรอกันได้เลยค่ะ รุ่นที่ 3 MCHOSE 98 นี่คือ Mechanical Keyboard ที่ทำร่วมกับช่อง Unbox Therapy สาย tech เนี่ยก็น่าจะเคยดูการ Unbox แกะกล่องรีวิวอย่างแน่นอนโดยตัวคีย์บอร์ดนี้นะคะก็เป็นหนึ่งผลงานร่วมที่หยิบเอาโลโก้ช่อง Feeling ที่ชอบมาดีไซน์ไว้ใน UT98 จุดเด่นของคีย์บอร์ดคือเป็นคีย์บอร์ดไซส์ใหญ่เหมาะกับสายพิมพ์งานทำงาน แต่ก็ไม่ได้เกะกะเท่า 100%มีตัวเลือกสวิตช์ที่เป็นเสียงเงียบอย่าง Peace Silent มาให้ด้วย ส่วนอีกหนึ่งสวิตช์ที่วางจำหน่ายจะเป็น Linear Switch ที่มีเสียงดังขึ้นมาหน่อย แต่จะเน้นการตอบสนองที่ไว ระยะ travel ตอน Active จะสั้นมากกว่าตัว Peace Silent ทำให้ตอนใช้งานพิมพ์งานหรือว่าเล่นเกม จะมีการตอบสนองที่เร็วกว่าเล็กน้อย ก็ขึ้นอยู่ว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบงานใช้งานประมาณไหน เน้นอะไรเป็นพิเศษ บางคนก็อยากได้เสียงเงียบๆไว้ทำงานตอนกลางคืน นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของการดีไซน์ที่ใส่ knob มาให้บริเวณตรงกลางคีย์บอร์ด แต่คิดว่ามุมมันเนี้ยมันแอบแปลกๆไปนิดนึง เพราะว่าขนาดมันก็เล็ก เวลาเลื่อนอาจจะไปโดนปุ่มอื่นๆรอบๆได้ เรื่องของการรองรับการใช้งานนะคะ ตัวนี้ก็เป็นโหมดการเชื่อมต่อแบบ tri mode ใช้งานไร้สายได้ แบตเตอรี่ใส่มาให้ 10,000 มิลลิแอมเยอะพอสมควร แล้วโปรแกรมที่ทาง MCHOSE เขาให้มาล่าสุดนี้ก็เป็นโปรแกรมบน web base ใช้งานง่าย เป็นของทาง MCHOSE เองเลย นอกจากรุ่น MCHOSE UT98 แล้วนะคะ ตอนนี้ที่เห็นเข้าไทยมา ก็ยังมีของแบรนด์ MCHOSE เข้ามาอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็น MCHOSE X75 MCHOSE Jet75 รวมไปถึงว่าเมาส์อื่นๆอีกก็มีเหมือนกัน ก็มาชี้เป้าให้ที่ร้าน IT City นะคะ เข้าไปส่องกันได้เลย แล้วก็ไม่แน่ใจว่าใน Commart ครั้งนี้เขาจะเอามาโชว์เยอะมากน้อยแค่ไหน แต่เพื่อนๆไป Commart ก็ไปส่องๆกันได้เนาะ หรือถ้าไม่สะดวกไปงาน เดี๋ยวเฟซจะแปะลิงก์ YouTube Shopping Tag ไว้ให้มุมซ้ายล่าง เผื่อบางทีจะได้โค้ดลดพิเศษถูกกว่าไปที่งานอีกเนาะ และนี่ก็คือ MCHOSE UT98 ค่ะ รุ่นที่ 4 Saru KX69 HE Predator คีย์บอร์ด Hall Effect แบรนด์ไทยสานต่อจากรุ่นก่อนหน้านี้เพิ่มดีไซน์สายคล้องสุดฮิตมาในราคาแค่ 1,290 บาท ซึ่งเฟสลองเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตัวนี้รู้สึกว่าไม่ได้แตกต่างจากตัว Area 68 ขนาดนั้น แต่จะมีโทนสี keycap สายคล้องที่เพิ่มเข้ามาในธีมใหม่ก็เท่ไปอีกแบบดี ส่วนสิ่งที่ปรับแก้มาจริงๆ ก็คือการตั้งค่าด้านในค่ะ มีการรองรับการตั้งค่า Dead Zone ได้ Rapid Trigger ตั้งค่าได้ต่ำสุดที่ 0.01 มิลพวกสเปคเฟสว่าใกล้เคียงกับ MCHOSE 868 Monkey Fun 60 อะไรประมาณนั้น แต่ที่น่าสนใจมากกว่าคือเนี่ยเป็นแบรนด์ไทยมีรับประกัน 1 ปี หากมีปัญหาอะไรก็คือติดต่อแบรนด์ได้ง่าย เหมือนเขาก็จะไปเปิดตัวในงาน Commart เหมือนกันนะคะ หรือหากใครรีบสามารถกดซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ได้เลย มีโค้ดลดเยอะแยะเผื่อบางทีจะได้แค่ประมาณพันนิดๆน่าสนใจเลยค่ะ รุ่นต่อมา Keychron K10 ZMK คีย์บอร์ดไซส์ใหญ่มาในโทนสีโคตรน่ารักทุกคน เพิ่งเปิดวางจำหน่ายเลยนะคะ ราคาแค่ 3,890 บาทเท่านั้น เดี๋ยวมาดูกันว่าการลงท้าย CMK เนี่ยมันจะแตกต่างจาก K10 ปกติยังไงบ้าง เริ่มจากโทนสีก่อนเลยค่ะ อันนี้จะออกเป็นโทนพาสเทล clean clean หวานหวานไม่ได้มาในโทนสีเทาดำแบบเดิม จะได้ความคลาสสิกเรโทรน่ารักน่ารักหน่อย สวิตช์ในรุ่น CMK ก็จะใช้เป็นสวิตช์โทนเสียงเงียบ มีให้เลือกทั้งตัว Keychron Silent Red Linear และ Keychron Silent Banana Tactile ต่างกันที่ feeling ความกรุบกับมือ ถ้าจะให้เฟสเชียร์เฟสคงเชียร์ Keychron Silent Banana เสียงเงียบด้วยแล้วก็ยังใช้พิมพ์งานสนุก ต่อมามีการปรับแก้ชิปเซตหรือว่าเฟิร์มแวร์ใหม่ตัว CMK ตามชื่อรุ่น ที่เน้นประหยัดพลังงาน และก็การใช้งานไร้สายเสถียรมากกว่าเดิม อย่างตัวนี้เนี่ยให้แบตเตอรี่มา 4,000 มิลลิแอมอาจจะดูน้อยไปหน่อยเมื่อเทียบกับไซส์ แต่การจัดการพลังงานของเขาสามารถใช้งานไร้สายได้นานถึง 2 ปี เอาดิ มีใครอยากลอง test แทนเฟซไหมคะ แต่คิดว่าตอนใช้งานเนี่ย น่าจะต้องใช้งานผ่านบลูทูธแล้วก็ปิดไฟ RGB อาจจะถึง 2 ปีจริง ๆ นะทุกคน ส่วนสเปคในด้านอื่นๆ อันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่ทาง Keychron เขาทำไว้อยู่แล้ว รองรับการใช้งานกับ Mac OS ได้ 4 โปรแกรมการตั้งค่าก็ใช้งานผ่าน Keychron Launcher บนเว็บไซต์ มีภาษาไทยให้ใช้งานได้ง่าย ใส่มาโครฟีเจอร์พิเศษอื่นๆ ได้เลย อย่างล่าสุดที่อัปเดตมาในรุ่นนี้นะ จะมี Keycap ที่เป็นโปรแกรม Figma ChatGPT ให้เราเข้าไปเซตคีย์ลัดกดใช้งานได้สะดวกมากขึ้น เรียกได้ว่าเป็นการซื้อแบรนด์ด้วยซื้อ service system ต่างๆ ไม่ต้องมานั่งกังวลว่า เฮ้ย จ่ายเงินระดับนี้แล้วจะไม่สามารถตั้งค่านู่นนี่นั่นได้ แล้วก็ตอนนี้ทางแบรนด์มี support หลายอย่างที่พร้อมเลย ถ้าเกิดใครสนใจสามารถไปเลือก feeling ที่ชอบและกดซื้อกันได้ค่ะ เฟซแปะพิกัดไว้ให้ รุ่นที่ 6 Razer Huntsman V3 Pro Counter Strike 2 Edition skin ที่ใครเห็นก็ต้องร้องเพราะในเกมแม่งโคตรแพง แต่เอามาสะสมบน gaming gear ไปก่อนละกัน ซึ่งอันนี้ก็เป็น collab กับ CS2 นะคะ มีเข้าไทยมาทั้งเมาส์แผ่นรองเมาส์ หูฟัง เรียกได้ว่าครบเซต แต่ราคาก็จะจุกๆหน่อยนะ อย่าง Razer Huntsman V3 Pro 10 Keyless ขายอยู่ที่ 9,990 บาท โอเค ยังไม่ถึงหมื่นมีทอนนิดหน่อย โดย based on spec ก็จะเหมือนกับ Razer Huntsman V3 Pro TKL นะคะ สวิตช์ด้านใน Razer Analog Optical Switch Gen 2 ปรับระยะการกดได้รองรับ Rapid Trigger 0.1 จนถึง 4.0 มิล Razer Snap Tap อะไรมีให้ครบ แต่ว่าอย่าไปหาใช้ใน CS2 นะ อาจจะโดนเตะออกจากห้องได้ แล้วก็ที่ราคามันพุ่งทะยานมากๆ ก็มาจากลาย skin Dragon Lore นั่นเอง ตรงคีย์บอร์ดอ่ะเขาไม่ได้ทำลวดลายมาเยอะจะออกเป็นโทนสีทองๆหน่อย แต่ตรงที่รองข้อมือจะมีลายเยอะนิดนึง ใครอยากเสริมบารมี แนะนำใช้ที่รองข้อมือมาวางคู่กันจะดูเท่มากๆ แล้วถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยราคามันแพงไปหน่อยเข้าถึงยาก คิดว่าไปเลือกเมาส์แผ่นรองเมาส์น่าจะพอไหวอยู่นะ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นสุลต่านมี skin นี้ครอบครองอยู่แล้ว ก็จัดไปทั้งเซ็ตได้เลย น่าสะสมสุดๆ หากใครสนใจต้องรีบหน่อยเพราะเหมือนสินค้ามีจำนวนไม่เยอะ ยิ่งกดในช่วงแบบ Double Day Mid Month อาจจะได้ราคาที่ถูกที่สุดด้วยค่ะ มาถึงรุ่นสุดท้าย QWERTY Key 101 ส่งท้ายด้วย custom keyboard ไซส์ใหญ่เพิ่งลงรีวิวในช่องไปไม่นานนี้เอง อันนี้ก็แนะนำสำหรับคนที่ชอบคีย์บอร์ดไซส์ 100% แต่ยังได้ความพรีเมียมเลือก part ชิ้นส่วนต่างๆ ได้ตามความชอบ รวมไปถึงว่ามือใหม่เริ่มเข้าวงการ custom keyboard อันนี้ก็ง่ายเลย เพราะตอนนี้ของแบรนด์ QWERTY Key เขาไม่ได้ทำอะไรมาซับซ้อนนะคะ อีกทั้งทางร้าน Keypro ผู้วางจำหน่ายเนี่ยก็มีบริการให้คำแนะนำประกอบฟรีด้วยเท่ากับว่าเราเลือกแบบที่ชอบ feeling ที่ชอบ ซื้อสวิตช์ keycap เพิ่ม แค่นี้ก็ให้ร้านประกอบพร้อมใช้งานสะดวกมากๆ ฝั่งของฟีเจอร์ที่น่าสนใจเฟซให้ตั้งแต่งาน part วัสดุเลยงานสวยดูดีพอเป็นคีย์บอร์ดไซส์ใหญ่ๆเขาใส่ detail มาให้ทุกจุดตอนได้ของมาถึงมือครั้งแรกนะ แล้วแกะแบบโอ้โหมันพรีเมียมสมกับราคาหลักหมื่นที่จ่ายไปจริงๆ ที่เฟซลองเล่นมาก็ feeling ดี ชอบที่จอมันสามารถจะ interact ตอนที่เราพิมพ์บนคีย์บอร์ดได้ แล้วบางจุดก็เป็นแบชให้เลือกตกแต่งได้ตลอด ซึ่งหากใครชื่นชอบคีย์บอร์ดไซส์ใหญ่ มองหา custom keyboard ที่ราคาไม่ได้แพงเกินไป สามารถเข้าไปเลือก customize ผ่านทางเว็บไซต์ Keypro มีโทนสีให้เลือกเยอะแต่จะเน้นเป็นพรีเมียมไม่ก็น่ารักไปเลย เตรียมงบไว้สัก 15,000 แค่นี้คุณก็จะได้ custom keyboard 100%ไปใช้งานแล้วเรียบร้อย และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดสำหรับ QK101 ค่ะ ถ้าทั้ง 7 รุ่นที่เฟซหยิบมาอัปเดตยังจุใจไม่มากพอยังมีข่าวสารเล็กๆน้อยๆมาเพิ่มเติมนะคะ เริ่มจากตัว Venom 60 HE RGB ตอนนี้ทางร้านไอกซันมีเปิด Pre-order แล้วราคาไม่ถึง 3,000 บาทเหมาะกับคนชอบความซิ่งซิ่งแบบซิ่งจริงๆ ทั้ง Performance และไฟ RGB เนาะก็สามารถไปกด Pre-order กันได้ ถัดมาของแบรนด์ Fantech น่าสนใจเหมือนกันค่ะ มีการออก collab กับ One Piece แล้วไม่ได้มาแค่1 character นะทุกคนขนมาเยอะมากๆสำหรับ character main หลักทั้งหมด มีทั้งคีย์บอร์ด เมาส์ หูฟัง จอยเกม ตอนนี้ที่เปิดวางจำหน่ายจะเป็น Pre-order นะคะ แล้วก็เริ่มส่งของในช่วงต้นเดือนธันวาคม หากใครชื่นชอบ character One Piece สามารถไปจับจองกันได้ราคาเบาๆ น่ารักแน่นอนตามสไตล์แบรนด์ Fantech ถัดมาอัปเดตอีกหนึ่งแบรนด์กับโลกา ในช่วงงาน Commart นี้ก็มีปล่อย keycap ไว้ตกแต่งคีย์บอร์ดเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ตอนที่เฟซทำคลิปอยู่เนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาจะมีปล่อยคีย์บอร์ดรุ่นอื่นออกมาอีกไหม ถ้าเกิดมีเดี๋ยวจะยกไปอัปเดตในช่วงเดือนหน้าให้ แต่ตอนนี้ keycap มีปล่อยออกมาแล้วเรียบร้อย แอบกระซิบว่ามีลายดิสนีย์ด้วยนะ ไม่อยากให้พลาดจริงๆ Commart นี้ ถ้าเกิดใครมีเวลาลองแวะไปดูกันได้ หรืออยากสั่งออนไลน์เฟซจะแปะผ่าน YouTube Shopping Tag ไว้ให้ลองสไลด์เลื่อนเลือกดูได้เลย โอเค แล้วนี่ก็น่าจะเป็นข้อมูลคีย์บอร์ดทั้งหมดที่เฟซหยิบมาอัปเดตกันในเดือนพฤศจิกายนคลิปอาจจะออกช้าไปสักหน่อยนึงต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะยังมีรุ่นอื่นๆที่ออกมาใหม่และเฟซยังไม่ได้หยิบมาอัปเดต ไว้ยังไงจะแปะรายละเอียดเพิ่มเติมไว้ให้ใต้คลิปแล้วกัน หากเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเฟซด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย